โอ้โห เขามาปลูกยาง คือไกลเดียว
บ้านหลังนี้ว่าจะในสวน
บ่ เขาถ่ายไปหลังใหญ่อยู่นะ บ้านก็หลังใหญ่อยู่นะ
มาดูบ้านลูกค้า
แค่บ้านก็อยู่ในสวน เฮาสิเข้าจั่งใด
บ้านสวน วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่ 17 วันศุกร์ ไปบอกเขาสิไปนอนขุนหาญเนี่ย โอ้ สวนทุเรียนพุ้น
เราอาจจะได้ที่เรากินทุเรียนก็ได้
ก็ทุเรียนเขามาปลูก คนอยู่ที่ไหนเราไปหมดบอกคน
โอ้เว้ย เฮ็ดบาปกันหลายเท่าเว้ย
ไม่ ถ้ารถใหญ่มาเนาะ มันตกมามันสิบ่ติดบ่ นี่สวนทุเรียนเขาอีกทีเจ้า ในสวน อ๋อ ต้นนี้ตาย
โอ้ ต้นตาล
เอาดินมาใส่ใหม่ วิชามาเที่ยวสวนทุเรียน โอ้ นี่มันคงออกอะใช่ไหม
บ้านหลังไหน
นี่บ้านหลังนี้เขาจัดในโรงแรม นี่บ้าน
โอ้ น่าอยู่จังเลย
ร่มรื่นมาก
ร่มรื่น
มีรถ
ขนมนี่ รถจอดตรงนี้บ่
จอดตรงนี้ก็ได้ จอดแป๊บเดียว
โอ้ สวย
เขามารีโนเวทตัวนี้ เขาก็รีโนเวทงานแต่งดิ อ๋อ จอดตรงนั้น จอดตรงนั้น สิบังเขาว่าจอด จอดตรงนั้น
จอดตรงนี้เลยนะ